พี่น้องมากินนำกันเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กด
สองหน่วย
subscribe ในเด้อจ้าพี่น้องอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆพ้นใน
อืม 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 อร่อย
อืมรสน้ำถ้วยน้องไม่ได้แบบแบบมาอีกไอ้ถ้วยต้องพูน
หลายคนแซ่บพี่น้อง
อยู่บ่ถึงถ้วยน้อยอันนี้น้ำมะพร้าวสวัสดีค่ะ
กราบสวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกคนมื้อนี้พบกับช่อง
สาวในพาแซ่บอีกแล้วจ้ามันก็จะพามากิน
สาวในพาแซ่บพี่น้องมื้อนี้ ของหวานพี่น้องซั่วมะพร้าว
หยังล่ะ มันนี่ก็ หวานแบบร้อนๆแล้วจ้าพี่น้องช่วงนี้อากาศร้อนมากเลย
ร้อนๆแบบนี้กินของหวานนะน้อง ซั่วมะพร้าวใส่น้ำแข็งพี่น้องเมนูนี้เคยกินตั้งแต่อยู่บ้านน้อยๆเนาะพี่น้องเนาะแต่ตอนนี้ยังบ่เคยได้กินนานเลย
ใส่พริกด้วยไหม ผู้ใดเคยกินแน่จ้าพี่น้อง
ตอนน้อยๆอยู่บ้านจะได้กินบ่อยๆแบบนี้พี่น้อง
มาลองมาลองซดลองดู
พี่น้องเบิ่งพี่น้องอืมหวานเย็น
สักคำนะ ขาดน้ำปลาแดก
เอาใส่น้ำหวานใส่นั่นลงไปแล้วเนาะจะหวาน
แซ่บหอม
น้ำตาลนะพี่น้องหอม
หอม
มะพร้าวกับนุ่ยใหญ่พี่น้องเบิ่ง
อืมเนี่ยจักน้อยเนี่ยมีส
ฮะ
ขั้นต่ำสองน้อย
กินกิน
มาเด้อจ้าพี่น้องมากินนำกันเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กด
สองหน่วย
subscribe ในเด้อจ้าพี่น้องอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆพอครัวกับสาวในนะ
อืม อยู่บ้านเขาเรียกว่าซั่วมะพร้าว
กิน
อืมพี่น้องใส่น้ำแข็งน้ำเย็นครับกินน้ำเมื่อก็กินอืมแซ่บคักบ่เคยได้กินของหวานนี่คือได้ซองนี้เนาะกินแต่ตำทำ
อืม อืมใส่น้ำแข็งแบบเย็นๆ
คลิปแรกกินของหวานพี่น้อง
ถ้าผู้ใดมักก็ลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้าพี่น้องขูดน้ำมะพร้าวไม่ต้องอย่างมากมาย
อืม ขูดใส่น้ำมะพร้าวใส่น้ำแข็งน้ำหวานน้ำตาล
เท่านั้นแหละพี่น้อง
เอาน้ำพี่น้องเห็นน้ำมะพร้าวไหมพี่น้องผมไม่น้ำแข็งเลย
กินอะไรกันน่ะ
มามามา
มะพร้าวลูก ซั่วมะพร้าว
เอายืนยืนตรงนี้
เอาปูมา
นั่งเลยให้นั่งเลยอ่ะ
ยืนก็ได้มายืนเลยตรงนี้
ยืนเลยอ่ะอ่ะ
ฝั่งนี้พูฝั่งนี้ฝั่งนี้
ฟังพ่อ นะ
พูมาอยู่ฝั่งนี้
ฝั่งนี้ฝั่งนี้
ปูฟังลุงลุงก็ยับไปพุ่นอ่ะ
มามา
อ่ะ
เอายืนเลยสด
ชดชดเลย
สวัสดี
ชดเลย
เอาสวัสดียังสวัสดียัง
สวัสดีครับ
เอาสดเลยสดเลยเนี่ย
มาเด้อจ้าพี่น้องหลานๆลูกสาวก็
เอ้า
เอาซอส
มาแล้วจ้ะ
กระปัว
ให้กังฟู
อ่ะชดชดอ่ะ
อืม อร่อยเนี่ยนี่ก็สดได้พูนะ
เนี่ย อันนี้ก็ชดได้นะลูกเนี่ยเนี่ย
อืม
แต่อันนี้เย็นกว่า
หวานเย็น
เอานี่ตอนอ่ะยิบเลย
หวานเย็น
นี่ นี่ใส่นี่เนี่ยน้ำแข็งอ่ะนี่
ใส่น้ำแข็ง
อ่ะใส่ถ้วยแล้วก็สดลูก
น้ำแข็งเย็นเย็นพี่น้อง
อ่ะบังน้องอ่ะ
นี่เอาเอาสดเลยพู
อ่ะ
อืม
อืม
หวานไหมครับ
อร่อยไหม
กำลังอันมาแต่เล่นน้ำพี่น้องสองคนนี่
อืมอืมหวานเย็นอร่อย
อืม
อืม
กินทำไม อืมรสน้ำถ้วยน้องไม่รับที่แบบมาอีก อืมใส่ถ้วยต้องคูณ อืม
หลายคนแซ่บพี่น้อง
อยู่บ่ถึงถ้วยน้อย อันนี้น้ำมะพร้าวอ่ะ
อืมหวาน
กินหมดนี่ก็เติมแล้วพี่น้อง มะพร้าวสองลูก
หาลูกง่ายใหญ่พี่น้องเออลูกน้อยอะ
น้ำ เนี่ยตอนมาลูกอืมตอนมะพร้าว
เนี่ย
อืม ตักกินเลยอืมตอนมาลูกไม่กินตอนเหรอ
เอา เลี้ยงอะไรเหรอ
อืม บ่ายโมงแล้วที่ อืม
เอาเอาเอา
เกาะแขนเราอยู่
อืม อืม
หอมหวาน ชื่นใจ อืมอืม
อร่อยไหม
อืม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 
สดตัวนี้เย็นกว่า โอ้โห สดตัวนี้มึงนะ
นะ
ป้าป้าไม่น่าใส่น้ำแกงก้อนใหญ่เลยมันจืดแล้วชดบ้างตัวนี้กับตัวนั้น
เย็นจริงอ่ะ แล้วตัวนี้บ่
อืม
จืดหมดเลย
แค่นี้
อืม ตังภูมิด้วย อืมอืมอืม อืม เขียวน้ำแข็ง วันนี้มาสายหวานด้วยจ้ะพี่น้อง อากาศร้อนๆต้องกินน้ำมะพร้าวเย็นๆ
เอ้า กินข้าวเฉยเออ
อืม อ่ะถามไหม
ดีป่ะ
อืม
ดีมันเอาไปน้องเนาะ
เดี๋ยวก่อน
คลิปนี้ก็จบเป็นกันนี้คลิปหน้าพบกันใหม่พี่น้องยังเหลืออยู่พี่น้องเดี๋ยวค่อยกินอีกอิ่ม
เดี๋ยวก่อน
อะไรไปกินอะไร
หน้าพบกันใหม่ลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้องช่องสาวในพาแซ่บไปพี่น้องเด้อมาเอาละ
หันหันมาทางนี้ เอากลับเข้ามาสวัสดี
สวัสดี
สวัสดี
ค่
สบายดี
ค่ะ
ะ